ครับผมจากกรณีพี่น้องดาวดินห้าคนที่ถูกควบคุมตัวนะครับ อันนี้เราขอให้กำลังใจแล้วก็ขอเป็น ส่วนหนึ่งในการต่อสู้เรียกร้องสิทธิเสรีภาพนะครับ ซึ่งเป็นสิทธิ ขั้นพื้นฐานของมนุษย์พึงมีนะครับ แล้วก็เชื่อว่าการกระทำของพวกเขาทั้งห้าคนจะเป็น ตัวจุดพลังให้คนหนุ่มสาวลุก ขึ้นมาต่อสู้กับเผด็จการครับผม
เจ็บมานักต่อนักบาดแผลเหมือนไม่ได้พัก ตอกและย้ำวันครั้งเหมือนโลกใบนี้โหดร้ายเธอผ่านมาตั้งกี่หนร้อนล้นไม่รู้กี่ครั้ง แทบหมดพลังจะสู้ต่อไป เหมือนไม่มีอะไรจะสู้กับมันไว้ กับสิ่งที่มาทำลายหัวใจ ของ เธอ แต่ก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่ยังไม่ตาย อยากบอกให้รู้เอาไว้อย่างน้อยก็มีอีกคนหนึ่งคอยเป็นกำลังใจ เคียงข้างไม่หนีไปไหน และจะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อบรรลุชัย แม้ วันนี้เธอจะแพ้ พ่าย อยากให้รู้ว่าเธอไม่ได้สู้อยู่คนเดียว แม้จะเจ็บจะช้ำพันครั้ง ความหวังจะเลือนลางแค่ไหน เพียงใด แต่ก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่ยังไม่ตาย อยากบอกให้รู้เอาไว้ อย่างน้อยก็มีคนหนึ่งคอยเป็นกำลังใจเคียงข้างไม่หนีไปไหน และจะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อบรรลุชัย แต่ก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่ยังไม่ตาย อยากบอกให้รู้เอาไว้ อย่างน้อยก็มีคนหนึ่งคอยเป็นกำลังใจเคียงข้างไม่หนีไปไหน และจะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อบรรลุชัย และจะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อบรรลุชัย
อย่าบอกให้รู้ว่าเธอไม่ได้สู้อยู่คนเดียว